รัตนาคาร แสงจันทร์สาดส่องผืนนภา เหนือมหาโพธิ์ ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน พระเจ้าสิทธัตถมหาราชทรงนั่งสงบนิ่งภายใต้ร่มใบโพธิ์ใหญ่ ท่ามกลางค่ำคืนที่เงียบสงัด และเต็มไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้ง พระองค์ทรงละทิ้งพระราชวังและพระราชสมบัติ ทิ้งความฟุ้งเฟ้อของโลกมาเพื่อแสวงหาความจริงสูงสุดว่า อะไรคือหนทางดับทุกข์ เสียงน้ำไหลเบาๆ จากแม่น้ำเนรัญชรา ผสานกับเสียงลมพัดผ่านใบไม้ ทำให้บรรยากาศรอบพระองค์เต็มไปด้วยความสงบ แต่ในใจของพระองค์นั้นเปรียบเสมือนศึกใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในโลกแห่งจิตวิญญาณ พระศากยมุนีทรงตั้งพระทัยมั่นจะไม่ลุกจากที่นั่งจนกว่าจะบรรลุความรู้แจ้ง หรือชีวิตจะสิ้นสุดลง เป็นคืนที่เต็มไปด้วยพลวัตของกิเลสและปัญญา กองทัพมารอันเป็นอำนาจมืดแห่งความหลง ความโลภ ความกลัว และความทุกข์ท้อใจ เติมเต็มสภาพจิตใจด้วยความหวาดกลัวและความสับสน ส่งสาวกแห่งมารได้แก่กามารมณ์ที่เย้ายวน วิชามารที่ล่อลวงจิตใจ และอำนาจเงาผีสางลึกลับ เข้ามาประลองกำลังกับพระองค์ แต่ด้วยความมั่นคงแห่งใจ พระองค์ทรงมีสติสัมปชัญญะเต็มเปี่ยม ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งลวงตาเหล่านั้น ในช่วงเวลาสำคัญนั้น พระองค์ทรงทราบว่าการสัมผัสแผ่นดินใต้พระบาท คือการเรียกแม่ธรณีมาเป็นพยาน ถึงบุญกุศลและความเพียรของพระองค์ในอดีต พระองค์ทอดพระหัตถ์สัมผัสดินเบาๆ พลันเกิดแรงสะท้อนอันยิ่งใหญ่ แผ่นดินไหวสั่นสะเทือนก้องกังวาน น้ำพุ่งขึ้นจากใต้ดิน ซัดกองทัพมารแตกกระจัดกระจาย ดุจดอกไม้โปรยปรายใต้ร่มโพธิ์ พระองค์ทรงดำรงอยู่ด้วยความสงบและความมั่นคงในจิตใจอย่างแท้จริง คืนแห่งการต่อสู้กับมารนี้ไม่ใช่เพียงการต่อสู้ทางกายภาพ หากเป็นการท้าทายทางใจและปัญญา มารไม่สามารถชนะพระองค์ได้ เพราะพระองค์ได้เข้าใจถึงลักษณะแท้จริงของความทุกข์ ความยึดติด และความว่างเปล่า พระองค์ตรัสรู้ว่าอำนาจแห่งจิตที่มั่นคงและกว้างขวาง ย่อมชนะทุกข์และอำนาจมืดได้ เรื่องราวนี้เป็นบทเรียนล้ำค่าที่สะท้อนให้เราทุกคนเห็นว่า ในชีวิตประจำวัน แม้ว่าจะเผชิญกับสิ่งยั่วยุใจ ความกลัวหรืออุปสรรคต่างๆ หากเรามีสติและความมั่นคงในจิตใจ รักษาความสงบและสมดุล โดยไม่หวั่นไหวต่อสิ่งลวงตาใด ๆ เราก็สามารถเอาชนะมารหรือกิเลสในใจของเราได้ อย่างพระพุทธเจ้าที่ทรงถ่ายทอดว่า ทางสายกลาง ความไม่สุดโต่งทั้งสองฝั่ง คือหนทางสู่สันติภาพและความตื่นรู้ที่แท้จริง มาเถิด มาดูด้วยตัวเอง จงเรียนรู้ที่จะสัมผัสดิน จุดยืนของตนเองในทุกสถานการณ์ ไม่ปล่อยให้ความโลภ ความโกรธ หรือความหลงครอบงำใจ จงฝึกฝนสติและสมาธิเพื่อเข้าถึงความสงบภายใน และด้วยใจที่มั่นคงนั้น เราทุกคนล้วนสามารถพบกับแสงสว่างแห่งปัญญา และความหลุดพ้นอย่างพระศากยมุนีได้เช่นเดียวกัน นี่คือพลังแห่งความสงบที่ยืนยงและลึกซึ้งที่สุด พลังที่เปลี่ยนความวุ่นวายเป็นความชัดเจน เปลี่ยนความกลัวเป็นความมั่นคง เปลี่ยนมารร้ายในใจเป็นความสงบและปัญญา ด้วยใจที่ไม่หวั่นไหวนี้ พระองค์จึงกลายเป็นพระพุทธเจ้า ผู้รู้แจ้ง ผู้ส่งทางให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ตลอดกาล